นี้น้องเคนจิก็จะมารีวิวปืนฉีดน้ำนะครับ แล้วก็มีแว่นตาด้วยครับ วันนี้น้องเคนจิจะลงน้ำที่บ้านหนูนี้ครับ อันนี้เราจะแกะเลยนะครับ
<chuckles>
แกะกันเลย แกะได้แล้ว
อันนี้แถมมาจากอะไรคะลูกเอนฟาโก
แถมมาจากนมครับ
อ่าฮะ
แถมมาจากนมเอนฟาโกครับ
อ๋อน้องเคนจิกินนมวันละกี่กล่องคะลูก
วันละ5 กล่องหรือ3 กล่องหรือว่า2 กล่องครับ
อ๋อ ถือว่าเยอะไหมคะลูก
ก็เยอะอยู่นิดหน่อยครับ โอ้ นี่นะครับมันจะมีอันนี้มาให้ด้วย
มีอุปกรณ์ด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
มีอุปกรณ์ด้วย
อ๋ออันนี้อะไรคะเอามีแว่นด้วยไหนดูแว่นสิ
นี่ครับแว่น ทุกคนครับเรามาแกะมัน
ไหนโชว์หน่อยโชว์หน้ากล่องหน่อย โชว์หน้ากล่องหน่อยค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไง
เป็น ครูครับ
อ๋อ
แต่ผมค่อยแกะแล้วเพราะผมมีแว่นตาผมแล้ว
โอเคค่ะ
แต่ผมค่อยแกะนะครับเอาตอนนี้ไว้วางตรงนี้ก่อน
ค่ะ
มาเรามาเสียบกัน
โอเค
ทุกคนครับเรามาเสียบอันนี้ต้องเสียบตรงนี้
ใช่เหรอ
มันต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย
นู่นนู่นบอกมาว่านะ
โอเคครับต้องใช้นี้ครับ แกะได้
อ่าแกะเป็นละ เอาวางมาเลยค่ะ
โอ้
โอ้เบาๆสิ
อยากให้แมวกินนะ
อันนี้เขาทำเป็นสายคล้องค่ะลูก
ก็ถ้าไปใส่ของ
แล้วยูจำเป็นต้องใช้สายคล้องไหมอ่ะ
โอ้ใช้อันนี้
ใช่ไง อ่ะ
ก็จะใส่ของ
ยูจะใช้สายคล้องไหมไม่ใช้ใช่ไหม
ไม่ใช้
อ่ะไม่ใช้ยูก็ไม่ต้องอ่ะ ประกอบเองเลยค่ะสอนเพื่อนว่าประกอบยังไง
จะใช้อ่ะจะใช้นั่นด้วย
สายคล้องก็เหรอ
ใช่แต่ว่า
เดี๋ยวจะเจ็บไหล่
ไม่เป็นไรไม่ ต้องเอาก็ได้
เออเพราะอยู่เล่นน้ำไม่ได้ใส่
นี่ครับแมวผมมาด้วยครับนี่ครับแมว
เสื้อ ชื่ออะไรคะแมว
ชื่อนวลครับ นวลครับ
<chuckles>
ชื่อนวลครับโอเคครับผมประกอบเสร็จครับไปทุกคนลงน้ำกันครับ ก็เดินตามมา
อืม อันนี้เขาเรียกว่าอ้วนป่ะคะลูก
ไม่เรียกครับผมขอไม่เอาใส่น้ำก่อน
<chuckles>
ผมเอาสายฉีดน้ำมาแล้วนะครับ
อ่า
ทุกคนครับ
เอาไปเลยข้างใน
เราลงน้ำผมลงน้ำเลยนะครับ มีฟองเลยครับผม โอ้ย เย็นสบายมากเลยครับทุกคน ผม ขอหนีบสายก่อนไปก่อน
<chuckles>
โอเคครับผมขอเปิดฝานะครับ ใส่น้ำลงไปเลย
ต้องรอฉีดก่อนใช่ไหมครับน้องเคนจิ
โอ้เสร็จแล้วครับทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ปิดฝา
มาไปปิดน้ำให้หน่อย
โอเค ก็จะถ่ายวิดีโอลูกด้วยอ่ะ
มาไม่เลย ถ่ายไปที่นู่นค่ะ โอเคขอบคุณครับผมนะ ทุกคนครับเราจะเราปิดฝาเลยครับ
หน้าไหนดูสิคะว่ายิงยังไง
ทุกคนครับเรามาปิดฝาเลยนะครับ นี่ครับเราปิดฝาเลย เราปิดฝาเสร็จแล้วนะครับเราไปยิงได้เลย
ยิงได้ไหมโอ้ยิงได้เลยอย่าไปยิงแมวไม่เอาลูก
ครับ
เขาตกใจ
นี่ดู
ไม่ต้องยิงไปข้างนอกยิงไปตรงต้นไม้นู่นดูต้นไม้แล้วยิง
ตรง นี่ดูนะ ดูนะครับทุกคนดู ว้าว
เออ โอ้โหดีแฮะยิงไปต้นไม้จะยิงไปไหน นี่
ทุกคนครับ
นู่นยิงไปต้นไม้นู่น
ทุกคนครับผมบอกเลยปืนเนี้ยแบบอย่างเก่งเลยครับทุกคนแล้วเอาใหม่เลยนะ เย้
ยิงรถเออนั่นแห้ละ
เย เย้ เย้
โนให้โดนต้นไม้
ทุกคนครับแบบมัน
หนวดฤาษีอ่ะ
ทุกคนครับแบบมันเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆผมบอกเลยถ้าใครซื้อนมแบบผมอะ ทุกคนจะได้แถมปืนฉีดน้ำนะครับเป็นวันสงกรานต์เล่นตอนไหนก็ได้นะครับ อู้ อู้ อู้
ต้องซื้อเท่าไหร่ถึงได้นะครับน้องเคนจิ
เท่าไหร่อะ
1,600 บาท
1,600 บาทนะครับถ้าใครอยากได้ต้องซื้อ1,600 บาทนะครับทุกคนยิงเลยโอ้ย ลบทุกคนยิงมากอยู่
อ่า รีวิวเรียบร้อยยังครับเรียบร้อยแล้วนะ
เย้
เคนจิฝาก
ยังไม่เรียบร้อย
ยังไม่เรียบร้อย
ทุกคนดูครับโอ้ย โอ้ย
อ้าวฝากรีวิวฝากเพื่อนด้วย
นี่ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะมาแกะแว่นตานะครับ แกะแว่นตากัน นี่นะครับแว่นตาเดี๋ยวเราไปรีวิวในน้ำกันครับ ทำไมต้องแกะสติกเกอร์เนี่ย
ก็แกะสิสกอตเทปนิดเดียวเอง
โอ้ย แกะอย่างนี้แล้วก็กัน
อย่างนั้นก็แกะยากแกะ
ว่าหนูทนไม่ไหว
ไหนมาดู
รอครับเดี๋ยวแม่ผมแกะให้ก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่ง ผมเล่นปืนฉีดน้ำต่อกันนะครับ โอ้ย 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 โอ้ย
มาได้แล้วค่ะ
โอ้ยโอเค
อืม อ่ะแกะออกมาสิ
ทุกคนครับแม่ผมแกะให้แล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมเอาออกเลยนะครับ มันเอาออกยากนิดนึงครับทุกคน
<laughs> โอ้สวยจัง
นี่ครับได้แล้ว ทุกคนครับปะ
ไหนขอดูหน่อยสิคะ
นี่ครับ
อ๋อ
ทุกคนครับเดี๋ยวเราลงน้ำไปเลยครับ
เอาค่ะไม่แกะไอ้นี่ก่อนเหรอคะไม่แกะซองก่อนเหรอคะ
ทุกคนครับเดี๋ยวเรามาแกะเป็นตังนะครับ เนี่ยแกะอย่างนี้นะครับ จำไว้นะครับว่าต้องแกะอย่างนี้
แล้วพลาสติกดีไหมคะลูก
น่าดีครับดี
โอ้ยโซโอนะ
นี่ครับทุกคน
อ่า
ครับผมเอาของตรงนี้
เป็นรูปปูไหนลองใส่ซิหล่อไหม
นี่ครับ เดี๋ยวผมน้องใส่นะครับเดี๋ยวผมน้องใส่ในน้ำ ตรงอ้าวแต่มันเล็กเกินอ่ะ
ต้องขยายก่อนสิคะลูก
มันขยับ
มานี่เดี๋ยวมามาดูให้
เราใส่แว่นนี้ก็ได้
เออเออ
ต้นครับผมจะไม่ใส่แว่นนี้นะครับเพราะมันเล็กเกินนะ
เออขยาย
เพราะมันเล็กเกินนะครับทุกคน
ไม่จริงๆมันขยายได้ค่ะตรงนี้นะ
ผมจะใช้แว่นนี้นะครับแว่นเก่าของผม
อ่าโอเค
ผมใช้นะครับ ถ้าใคร